มันมีอะไรที่เราควรต้องระวังเป็นพิเศษเลย
จริง ๆ นอกจากจะปลอดภัยกับตัวครอบครัวเองครับปลอดภัยกับสังคมด้วยครับ
ครับ
เลี้ยงลูกให้เป็นคน ไม่ใช่เลี้ยงลูกให้เป็นขยะ บางคนเป็นขยะเปียก บางคนเป็นขยะแห้งรีไซเคิลไม่ได้ด้วยครับ
เอามาย้อนกลับไม่ได้แล้วด้วย
ไม่ได้
เพราะมันโดนเซตไปแล้ว
ถูกต้อง
เปลี่ยนไม่ได้
ลองนึกภาพดูนะครับ เด็กที่เข้าสถานพินิจ
อืม
4 ครั้ง นั่นคือซ่อมได้ไหมครับ
อ๋อมันต้อง4 ครั้งอ่ะมันก็
พอ4 ครั้งปุ๊บพอเลยอายุที่จะเป็น ต่ำกว่าก่อนที่บรรลุนิติภาวะ พอบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็จะเปลี่ยนจากสถานพินิจเป็นเรือนจำไงครับ
อืม
ฉะนั้นพวกนี้ก็จะเข้าออกสถานพินิจแล้วก็ต่อด้วยเรือนจำเลย โดยที่หากคุณดูไทม์ไลน์ชีวิตเขาเนี่ย มันไม่ได้แล้วตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง
อืม
ครั้งที่หนึ่งเข้าไปก็ไม่จำไม่หลาบจำไม่เข็ดมาครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ ผมว่าการทำผิดครั้งที่สองเนี่ย มันเป็น choice มันไม่ใช่ถูกบังคับ